คดีที่สำนักพิมพ์จอห์น ไวลีย์ แอนด์ สัน ฟ้องร้องนายสุภาพ เกิดแสง นักศึกษาปริญญาโททางด้านคณิตศาสตร์ อยู่ในมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ว่านายสุภาพละเมิดลิขสิทธิ์ของสำนักพิมพ์ ด้วยการซื้อหนังสือที่จัดพิมพ์จำหน่ายในต่างประเทศ และนำมาขายผ่านต่อเว็บประมูลออนไลน์อีเบย์ ให้กับผู้ซื้อในสหรัฐอเมริกา ทำให้สำนักพิมพ์ได้รับความเสียหาย และคณะลูกขุนได้ขอให้จ่ายค่าเสียหายให้แก่สำนักพิมพ์ เป็นจำนวนเงิน 600,000 ดอลลาร์ หรือราว 18 ล้านบาท ขณะนี้คดีความอยู่ในขั้นที่จำเลยอุทธรณ์ต่อศาลสูงสุดแห่งสหรัฐอเมริกา ในขณะที่เกิดคดีการฟ้องร้องเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายนับ 10 ล้านบาท ที่ประเทศไทยตามหน้าสถาบันต่างๆ มักจะมีร้านถ่ายเอกสารเป็นจำนวนมาก โดยมีการถ่ายสำเนาเพื่อประกอบการเรียนในรายวิชาต่างๆ ไว้จำหน่ายแก่นักศึกษาอีกด้วยค่ะ ตัวอย่างหนังสือที่ถูกถ่ายสำเนาเอกสาร โดยร้านถ่ายเอกสารหน้ามหาวิทยาลัย เพื่อไว้จำหน่ายให้แก่นักศึกษา โดยหนังสือมีจำนวนหน้า 78 หน้า ในราคา 93 บาท และฉบับถ่ายสำเนาในราคา 20 บาท ปกติเนี่ยพี่ซื้อหนังสือเรียนที่ไหนเหรอคะ
คือมันก็จะมีอยู่สองแบบนะคะจะมีหนังสือของทางมหาวิทยาลัยแล้วก็อีกอย่างก็คือก็จะมาซื้อตามร้านถ่ายเอกสารหน้ามอเนี่ยค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกมาถ่ายเอกสารนะคะ
ซื้อ มันถูกกว่าค่ะแล้วมันก็ มีครบทุกวิชา
แล้วคิดว่าอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้เขียนหนังสือหรือเปล่าคะ มีความคิดเห็นยังไง
มันก็คือการละเมิดแหละมั้งคะคงมันก็คงจะใช่นั่นแหละแต่ว่า คือ เออมันเวลาเราเรียนแล้วก็ต้องแบบเรียนหลายวิชาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรา อะไรที่มันประหยัดได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะประหยัดค่ะ
จากสถานการณ์ดังกล่าวที่บอกมานะคะ คิดว่าผิดกฎหมายอะไรบ้างแล้วก็ส่งผลกระทบต่อใครบ้างคะ
กรณีของการที่ร้านซีร็อกซ์ใช่ไหมคะเอาหนังสือไปซีร็อกซ์ขายอันนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าต้องผิดกฎหมายลิขสิทธิ์เพราะว่าตัวของคนที่เขาเป็นเจ้าของหนังสือเนี่ยเขามีลิขสิทธิ์ในหนังสือเล่มนั้นนะคะเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือว่ามีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะเอาหนังสือนั้นไปทำซ้ำในกรณีก็คือเหมือนกับเปรียบเทียบได้กับการเอาหนังสือไปก๊อปปี้แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของร้านถ่ายเอกสารเนี่ยในเมื่อเขาไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์ที่แท้จริงการเอาไปทำซ้ำเนี่ยก็เลยถือว่าละเมิดสิทธิ์ของผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ทีนี้ตามกฎหมายเนี่ยก็กำหนดไว้ว่าการละเมิดสิทธิเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้ากฎหมายกำหนดข้อยกเว้นไว้นะคะก็อย่างเช่นกรณีการ ใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวนะคะหรือว่าใช้เพื่อ การศึกษาที่ไม่เกินหรือว่าไม่รบกวนสิทธิ์ของคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มากเกินไปแต่กรณีนี้เนี่ยเห็นได้ว่าการที่เจ้าของร้านถ่ายเอกสารเนี่ยเอาหนังสือไปถ่ายซีร็อกขายเนี่ยมันเป็นการทำเพื่อประโยชน์ของเขาแต่เพียงผู้เดียวโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ที่ต้องสูญเสียไปของคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อันนี้ก็ถือว่าไม่เข้าข้อยกเว้นแน่นอนอาจจะถูกฟ้องโดยเจ้าของลิขสิทธิ์ได้ค่ะ
การขายสำเนาหนังสือตามหน้าสถาบันการศึกษา เป็นสิ่งจูงใจนักศึกษา เนื่องจากราคาที่ถูกกว่าหนังสือลิขสิทธิ์มาก จึงทำให้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์หนังสือที่ยังคงมีอยู่มากในปัจจุบัน จอมขวัญ บุญทศ รายงาน